ดวงดาวเดินเปลี่ยน ชีวิตไม่เที่ยงแท้สรรพสิ่งผันแปร ความตายเรื่องจริง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ เรามาเจาะดวงกันนะในส่วนของครึ่งปีหลังของปี 2568 ดาวใหญ่ๆนะครับยังคงทำการขยับเคลื่อนย้ายย้ายตัวย้ายเรือนอยู่นะฮะ นั่นก็คือในส่วนของดาวพระเสาร์ พระเสาร์เนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีความสำคัญกับเรือนชะตาอยู่2ส่วน ในส่วนแรกคือดาวพระเสาร์ที่โคจรมาจากในเรือนของภพกัมมะนะ กัมมะนั่นก็แปลว่าหน้าที่การกระทำการงานต่างๆนะฮะซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยจะบ่งบอกถึงความอดทนนะความหนักความลำบากหน่อยนะฮะดังนั้นการที่ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับ มาจากภพกัมมะนั่นหมายถึงว่าลัคนาราศีเมษนะ สามารถทำ และก็ทนนะฮะต่องานหนักๆนะครับอย่างบางคนมองดูราศีเมษแบบ ทำอะไรรวดเร็วนะ ไม่สามารถทนในการทำงานหนักตากตำได้นะฮะแต่ถือว่าในพื้นดวงชะตาเนี่ยมันกำหนดไว้อยู่แล้วว่าต่อให้เขาดูบอบบางนะฮะต่อให้เขาดูแบบหรูหราไฮโซยังไงก็ตามแต่เมื่อไหร่นะครับที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย มีงานหนักๆนะฮะที่ต้องออกแรงเหนื่อยๆเข้ามาราศีเมษนั้นจะสามารถทำนะฮะให้ประสบความสำเร็จนั้นได้เป็นอย่างดี ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับมาจากอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือดาวพระเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนของภพลาภะนะฮะของเรือนชะตาของชาวเมษนะดังนั้นนะครับก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วนะอย่างเสาร์นะฮะที่เป็นลาภะเป็นกัมมะต่างๆนะครับเมษจึงเป็น เหมือนลัคนาที่สามารถนะฮะทำงานอะไรหยิบจับอะไรจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะฮะแต่ขอให้ใช้ความอดทนดั่งเสานะและความสำเร็จนั้นๆนะครับก็จะกลับมาให้กับราศีเมษอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง พระเสาร์ในปี 2568 ครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะคือเขาจะย้ายนะย้ายจากในเรือนของราศีมีน โคจรย้อนกลับมา ถึงในภพปราภะของเรือนชะตาของลัคนาราศีเมษนะฮะนั่นเท่ากับว่าจากมีนมาลาภะนะเสาร์ก็เลยกลับมาเป็นลาภะความสำเร็จต่างๆให้กับลัคนาราศีเมษนั่นเองนะฮะราภะในภพนี้เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็เลยทำให้ว่า มีอำนาจนะมีความมั่นคงในเรือนชะตามากยิ่งขึ้นนะฮะแต่การที่เสานั้นนะครับในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ย ทำการย้ายเรือนนะฮะในลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็จะเอาในเรื่องนะฮะข้อดีและก็ข้อเสียนั้นกลับเข้ามาให้กับราศีเมษด้วย ข้อดีก็คืออะไรนะฮะใครที่มีการทำการค้าติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจแดนไกลไม่ว่าจะเป็นขนส่งก็ได้นะบางทีขนส่งทางเรือขนส่งทางน้ำขนส่งทางอากาศต่างๆกิจการของท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะรุ่งเรืองตามอำนาจนะฮะของดาวพระเสาร์ที่จะทำการโคจรย้ายเรือนนั้นกลับเข้ามาพระเสาร์เมื่อโคจรย้ายเรือนกลับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับอันนี้พูดถึงมุมบวกกันนะมันจะมีมุมเสียอยู่พระเสาร์เมื่อย้ายเรือนกลับเข้ามาแล้วนะครับมาเจอทางด้านของดาวพระราหูด้วยนะฮะซึ่งตำแหน่งของดาวพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าความฟลุกนะความโชคดีนะฮะความยิ่งใหญ่นะฮะเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศอะไรก็ตามแต่โชคลาภมามันก็จะมีกลับเข้ามาเช่นเดียวกันนะดังนั้นการที่ดาวพระเสาร์โคจรกลับมายืนในตำแหน่งร่วมเรือนนะฮะกับทางด้านของดาวพระราหูเนี่ยนะเขาเรียกว่าดาวคู่มิตรนะมาเจอกันในส่วนของครึ่งปีหลังให้กับลัคนาราศีเมษดังนั้นเนี่ยนะครับราศีเมษจึงมีเกณฑ์นะครับได้โชคก้อนใหญ่นะฮะจากการที่ดาวคู่นี้นะครับเขาร่วมเรือนเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นโชคจากการงานนะฮะที่กระทำนะบางคนมีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ทำลงไปแล้วนะฮะยังไม่ได้ผลนะเดี๋ยวพอดาวเสาร์ท่านย้ายกลับเข้ามานะครับผลต่างๆมันจะเกิดขึ้นนะกำไรต่างๆมันจะเกิดขึ้น เคยขายเหมือนประกาศขายที่ดิน ขายอสังหาใหญ่ๆเอาไว้เป็นนายหน้าก็ได้นะฮะเป็นตัวที่แบบเราจะได้ค่าคอมแบบนี้ก็ได้นะฮะการที่ดาวพระเสาร์นะฮะโคจรย้ายกลับมาในลักษณะแบบนี้นะฮะสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่เคยลุยไปแล้วนะฮะได้ค่าคอมได้อะไรก้อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะอันนี้คือดาวพระเสาร์ท่านจะย้ายเรือนมาครึ่งปีหลังนะเริ่มตอนไหนล่ะมาเริ่มในส่วนของปลายปลายของเดือนสิงหาคมปลายปลายของเดือนสิงหาคมปี2568นะฮะทีนี้ก่อนที่ดาวพระเสาร์ท่านย้ายเรือนเดี๋ยวพระอังคารท่านจะเข้าไปกระตุ้นนิดหนึ่งนะฮะพระอังคารเนี่ยไปกระตุ้นในแง่ลบๆหน่อยแล้วกันนะฮะให้กับเรือนชะตาของดาวราศีเมษเพราะทางด้านของดาวพระอังคาร ในส่วนของเนี่ยก่อนที่มันจะถึงเดือนสิงหานะฮะเริ่มจากครึ่งปีเลยนะกรกฎานะสิงหาเนี่ยราวๆนะกรกฎาสิงหากันยา ทางด้านของ ดาวพระอังคารจะโคจรไปตกในเรือนของภพอริให้เกิดขึ้นในเรือนชะตาของลัคนาราศีเมษเท่ากับว่าเรือนชะตาเรานะไปตกในตำแหน่งที่มันเป็นมุมเสียนะฮะให้กับดวงตัวเองทำให้ว่าจะต้องมีปัญหาหลายๆอย่างนะฮะกลับเข้ามาให้กับตัวเมษเองได้แก้ไขได้คิดเพื่อที่จะเดินต่อไปอ่ะนะฮะถ้าแสดงว่า พอครึ่งปีหลังเข้ามาเริ่มมาเลยนะกรกฎาสิงหากันยาปัญหามันเยอะ อดทนเอาไว้นะฮะให้อดทนให้ผ่านอุปสรรคในช่วงเหล่านี้เอาไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะย้อนกลับเข้ามาให้กับ เรือนชะตาของลัคนาราศีเมษได้ ข้อเสียที่มันเกิดขึ้นนะฮะจากการที่ดาวเราเนี่ยโคจรไปเล็งกับดาวพระเสาร์นะมันเป็นดาวคู่ศัตรูกันแต่มันไม่ได้อยู่ร่วมเรือนกันนะมาเล็งกันยังไงก็มีผลอยู่นะถึงแม้จะไม่ได้อยู่ร่วมเรือนกันนะฮะมีผลทางด้านนะหน้าที่การงานต่างๆให้กับตัวเมษนะฮะดังนั้นในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษบางครั้งมันมีภาระเยอะปัญหาเยอะนะบางคนใจมันถอดออกอ่ะไม่อยากได้แล้วงานที่ทำอยู่นะอยากจะเปลี่ยนแปลงไปทำงานที่ใหม่อยากจะลาออกจากที่เดิมเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์อ่ะมันจะเป็นอารมณ์เข้ามานะแล้วพอเราใช้อารมณ์ในการตัดสินนะชีวิตนะมันก็จะได้แบบสิ่งไม่ดีกลับเข้ามาได้นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงจังหวะ ครึ่งปีหลังเนี่ยในส่วนของกรกฎาสิงหากันยาอารมณ์ประมาณนี้นะเป็นในส่วนของต้องควบคุมนะฮะอารมณ์ความรู้สึกนะหรือว่าอยู่บ้านก็สวดมนต์ภาวนานะท่องไว้ท่องไว้ใจเย็นๆข่มเอาไว้นะฮะเดี๋ยวจะไป ลาออกนะฮะจากที่ทำงานต่างๆนั่นเองนะฮะแต่ทีนี้ถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะลาออกอยู่แล้วเนี่ย นะเบื่องานเดิมอยู่แล้วนะฮะก็เป็นช่วงจังหวะแหละนะที่เหมือนไปหางานใหม่สมัครงานใหม่เอาไว้นะฮะซึ่งมองว่าเดี๋ยวพอดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายเรือน ถอยหลังกลับมาเนี่ยนะฮะอันเดี๋ยวจะได้ออกใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็จะ ได้งานใหม่นะฮะเกิดขึ้นดังนั้นมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของเสียก่อนนะฮะก่อนที่จะมีเรื่องดีๆนั้นกลับมาให้กับเรือนชะตาของลัคนาราศีเมษนะฮะการเติมบุญเติมกุศลนะฮะ ทำบุญตามแบบที่จิตเราชอบอ่ะนะบางคนชอบโรงพยาบาลทำบุญกับโรงพยาบาลนะบางคน เห็นเจอมีโอกาสเจอพระดีๆนะมีศีลครบนะแล้วก็ไปทำบุญกับพระนะฮะก็จะช่วยเสริมดวงนะฮะให้กับลัคนาราศีเมษนะฮะบุญก็ทำตามแบบที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนาตรัสเอาไว้นะฮะทำทานนะรักษาศีลอะไรก็ตามแต่นะครับลองไปเสิร์ชดูนะบุญกิริยา10อย่างนะฮะแล้วราศีเมษก็จะ มีบุญดีๆนะครับย้อนกลับเข้ามาทีนี้มาดูนะดวงดาวอีกส่วนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือทางด้านของ ดาวพระพฤหัสนะพระพฤหัสในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำการย้ายเรือนนะเช่นเดียวกันกับ ทางด้านของดาวพระเสาร์แต่การที่ดาวพระพฤหัสนั้นย้ายเรือนเนี่ยเขาเรียกว่าย้ายไปในทางข้างหน้านะฮะไปในทางข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นนะพระพฤหัสจะย้ายจากในเรือนของลัคนาราศีเมถุน ย้ายไปอยู่ในเรือนของภพพันธุนะฮะให้กับเรือนชะตาคือภพลาลัคนาราภพกรกฎนะให้กับลัคนาราศีเมษนะฮะ มีตำแหน่งด้วยนะมีตำแหน่งที่ดีด้วยนะนั่นหมายถึงว่าดาวพระพฤหัสจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดให้กับเรือนชะตาของลัคนาราศีเมษนั่นเอง การที่ดาวพระพฤหัสนะครับเป็นดาวให้คุณกับเรือนชะตาทุกๆคนนะฮะ รวมถึงลัคนาราศีเมษด้วย เพราะดาวพระพฤหัสนะครับมาจากองค์ประกอบส่วนที่หนึ่งก็คือมาจากภพสุภะนะฮะสุภะมาพันธุนะสุภะมาพันธุนะฮะนั่นหมายความว่า พอลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ มีเงินมีทองมีทรัพย์สินอะไรต่างๆที่ได้จากการงานการกระทำของตัวเราเองเนี่ยนะฮะในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ย ก็เลยมีเกณฑ์ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะฮะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะฮะ เปลี่ยนแปลงขายที่อยู่เดิมไปเปลี่ยนแปลงบ้านช่องที่อยู่อาศัยที่มันใหญ่ขึ้นนะเช่นบางคน มีบ้านซื้อบ้านเอาไว้แล้วเนี่ยนะก็ขายบ้านหลังเล็กๆที่เราอยู่นี่นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนอยู่บ้านหลังใหญ่ขึ้นเพราะพระรหัสมหาอุดนะ มันก็ต้องทายไปในทางว่าหลังมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะเปลี่ยนไปอยู่กับ คนอื่นก็ได้นะบางที บ้านเราผ่อนอยู่เศรษฐกิจโดนมฤตยูเล่นใช่ไหม พอเศรษฐกิจของเมษนะไม่ได้ทายอย่างอื่นเพราะนั้นเศรษฐกิจของคนเมษนะโดนมฤตยูเล่น นะก็เลยแบบขายบ้านเดิมออกไปใช่ไหมได้เงินมาก้อนนึงนะย้ายไปอยู่กับสุภะนะย้ายไปอยู่กับสามีก็ได้นะฮะย้ายไปอยู่กับญาติญาติก็ได้นะฮะหรือรวมถึงว่า ย้ายไปกลับไปอยู่บ้านเดิมบ้านพ่อบ้านแม่อะไรอย่างเงี้ยนะที่เรา เคยโตกันมานะแล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงอะตรงไหนมันต้องเสียใช่ไหมตรงไหนมันซ่อมได้มันก็ซ่อมนะก็เลยเป็นช่วงจังหวะซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงนะแล้วเดี๋ยวที่อยู่อาศัยเรานะมันก็จะกลายเป็นดั่งดาวพระพฤหัสนะฮะนั่นก็คือทางด้านของพระฤหัสที่โคจรมาเป็นมหาอุดนะให้กับเรือนชะตาของเรานั่นเองนะฮะ แบบนี้นะฮะก็ต้องทายไปในทางที่มันดีนั่นเองนะนั่นหมายถึงว่า มีปัญหานะเมื่อซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นให้กับเรือนชะตาของราศีเมษทุกคนทุกท่านนั่นเอง มาต่ออีกหน่อยนะครับก็คือทีนี้เราพูดไปตอนต้นเนื้อว่าดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังกลับมาเนะ และมันก็มีเรื่องดีนะฮะเกิดขึ้นในบางเรื่องนะฮะแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยเนาะ เป็นดาวทางด้านของดาวบาปเคราะห์ต่อให้ได้ตำแหน่งดีอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยตัวเจ้าเรือนของราศีเมษเองเป็นดาวพระอังคารนะดังนั้นการที่ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งดีแต่ตัวเราก็ยังคงเป็นดาวพระอังคารดังเดิมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ยนะฮะ ก็ต้องนำเรื่องโทษนะฮะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะพระเสาร์โคจรมาแบบนี้เนี่ยนะครับบางคนเจ็บป่วยอยู่นะ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพเสื่อมโทรมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะซึ่งจะไป ตั้งแต่แบบหมายถึงว่าจะเริ่มเสื่อมโทรมไปเนี่ยนะฮะก็ประมาณสักตุลานะฮะตุลามันก็จะเริ่มออกอาการต่างๆนานาแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวพอดาวพระพฤหัสท่านย้ายเดือนปุ๊บนะก็ต้องแบบไปแอดมิดอะนะฮะที่โรงพยาบาลได้ ก็เลยเป็นตัวเตือนว่า ในช่วงปี 2568 อย่าเครียดเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะฮะมันเกิดขึ้นพอมันเจ็บป่วยแล้วนะจะเป็นเยอะนะแต่ก็ใครเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็อย่าขาดนะฮะอย่าขาดติดการติดต่อการรักษากับ แพทย์พยาบาลต่างๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกำเริบรุนแรงนะฮะเกิดขึ้นให้กับตัวลัคนาราศีเมษได้นะก็เลยเป็นตัวเตือนนะเป็นความห่วงใยในส่วนของสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษในปี 2568 นี้ด้วยถึงแม้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในเรือนของภพกดุมภะนะฮะแต่มฤตยูนี่แหละนะฮะก็ยังคงส่งผลนะส่งอิทธิพลต่างๆที่มาทำให้ความเสื่อมนะฮะการเปลี่ยนแปลงความอยากอยู่นิ่งการไม่อยากขยับนะฮะให้กับชาวราศีเมษอยู่เป็นเนืองๆนะตลอดปี 2568 ดังนั้นเมื่อดาวมันนิ่งมานะแล้วก็เติมบุญสวนกลับไปเลยนะก็คือเจริญสมาธินะทำสมาธิกรรมฐานเอาไว้นะฮะก็จะมีแต่เรื่องดีๆย้อนกลับมาให้กับเมษทุกคนนั่นเอง ไม่มีเหตุเกิดย่อมไม่มีผลตามขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อวยพรให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2568 ครับ